สวัสดีครับคุณวิโรจน์ครับผมเอกพัฒน์จากมติชนนะครับคุณวิโรจน์
สวัสดีครับคุณเอกพัฒน์ผมวิโรจน์นะครับพรรคก้าวไกลครับ
ครับครับ ชวนสนทนานะครับในประเด็นที่สังคมสนใจเพราะว่าอยู่ๆก็กลายเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาเพราะว่าวันนี้ท่ามกลางการพูดคุยกันเรื่องของการดึงงบกระทรวงมาเรื่องของการจัดหาซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์แต่อยู่ๆวันนี้คุณวิโรจน์มีประเด็นขึ้นมาว่า
ครับ
มีการเสนอเรื่องของการจัดซื้อเรือ ลำเลียงพลขึ้นบก ในงบประมาณที่เรียกว่าสูงอยู่พอสมควร หกพัน ล้าน ทำให้หลายคนก็โอ้โหทำไมอยู่ๆท่ามกลางคนที่อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มันขาดแคลนคนต้องการหมอต้องการทำไมอยู่ๆคุณมาซื้ออาวุธแบบนี้คุณวิโรจน์ในฐานะที่เป็นคนที่พูดถึงเรื่องนี้มาตลอดว่าควรจะนำงบบางส่วนจากกองทัพเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์มีทัศนะเรื่องที่เกิดขึ้นยังไงฮะ
ครับ ครับ คือจริงแล้วผมเคยประเมินจำนวนเครื่องช่วยหายใจนะครับ
ครับ
ที่รัฐต้องจัดหาเพิ่ม ประมาณสัก หกพัน เครื่องนะครับเครื่องผลิตออกซิเจนเข้มข้นเนี่ยประมาณสัก หกพันห้าร้อย เครื่อง นี่คือคิดในอัตราที่ผู้ป่วยรายใหม่หรือผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทยอยลดลงนะครับแต่ณวันนี้เนี่ย
ครับ
อัตราการติดเชื้อใหม่เนี่ยมันอยู่ที่ราวๆวันละ มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ
ครับผม
หรือประมาณก็เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณแต่ว่ามันมากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ แน่ๆแหละดังนั้นหมายความว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่ประชาชนเนี่ย ต้องการคำตอบจากรัฐบาลเนี่ยในเรื่องของเครื่องช่วยหายใจ นะครับก็ยังไม่ได้รับคำตอบว่าจะมีการจัดซื้อจัดหาเพิ่มหรือไม่และที่มีอยู่เนี่ยมีกี่เครื่องและพอหรือไม่
ครับ
แล้วก็ยังมีปัญหานะครับซึ่งรัฐบาลเพิ่งปรับระบบในการจัดสรรและก็การจัดส่งเรื่องของหน้ากากอนามัยนะครับซึ่งจริงๆดูเหมือนจะดีแล้วแหละนะครับเพราะว่า เข้าใจว่าจะให้ทางกระทรวงสาธารณสุขและก็มหาดไทยเนี่ยจัดส่งให้กับเจ้าหน้าที่ให้โรงพยาบาลและก็เจ้าหน้าที่อย่างอสมเนี่ย ให้มีเพียงพอใช้ก่อนดูเหมือนจะดี
อ่าใช่ครับ
แต่วันนี้ฮะ ผมผมก็ช็อกเหมือนกันที่อยู่ดี ได้ข่าวครับว่าจะเอาวาระเข้าในการจัดซื้อเรือยกพลขึ้นขึ้นบกนะครับ
ครับ
หกพันหนึ่งร้อย ล้านเนี่ยนะครับคือการตอบสนองจากจากประชาชนเราคิดง่ายๆฮะถามว่าทำไมประชาชนถึงรู้สึกโกรธแล้วก็รู้สึกไม่พอใจ
ครับ
คิดง่ายๆฮะเหมือนครอบครัวเราเนี่ย มีคนป่วยเต็มไปหมดเลยเหมือนเราอยู่บ้านเดียวกันน่ะถ้าประเทศคือครอบครัวที่ใหญ่มากเนี่ยแล้วเรามีคนป่วยอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
วันนี้ถามว่าคนในครอบครัวเนี่ย เวลาที่มีคนป่วยหมายความว่าไงฮะ คนที่ต้องหาเงินเข้าบ้านที่มาเลี้ยงดูครอบครัวก็ หาได้ยากขึ้น
อ่าใช่
และยังต้องมาคิดถึงต้นทุนในการที่จะมารักษาคนป่วยให้หายใช่ไหมครับต้องคิดด้วยว่าหลังจากที่หายแล้วจะฟื้นฟูยังไงจะทำกายภาพบำบัดยังไงและหลังจากที่หายดีแล้วจะไปประกอบอาชีพอะไร
ครับ ครับ
คือถ้าเกิดแม่ป่วยเนี่ยนะครับ
ครับ
เอาว่าเส้นเลือดในสมองแตกหรือเป็นด้วยโรคหัวใจอะไรสักอย่างเนี่ย ผมว่าทุกคนเนี่ยจะคิดอย่างนั้นหมดนะครับ
อืม
จริงไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่วันนี้มันแปลกฮะปรากฏว่าครอบครัวใหญ่คือครอบครัวหกสิบหกล้านคนเนี่ยนะครับประเทศเราเนี่ยเรามีคนเริ่มมีคนป่วยแล้ว
ครับ
สิ่งสิ่งที่วันนี้ที่เราคิดถึงถ้ารัฐบาลคือหัวหน้าครอบครัว คนในครอบครัวคาดหวังว่าอะไรฮะ เราหวังว่าหัวหน้าครอบครัวเราจะมาคิดว่าจะดูแลรักษาเยียวยาคนในครอบครัวยังไงจะเตรียมเงินเตรียมงบประมาณในการดูแล พวกเราคนในครอบครัวยังไงให้หายดีและถ้าเกิดหลังจากหายแล้วเนี่ยจะฟื้นฟูทำกายภาพบำบัดยังไงและระหว่างนี้ที่คนป่วยหารายได้ไม่ได้จะต้องประหยัดกันยังไง แต่ปรากฏว่าวันนี้คือหัวหน้าครอบครัวเราเอาเงินไปซื้อรถใหม่
ครับ
นี่บรรยากาศความรู้สึกอย่างนี้เลย
อืม
เอ้าอยู่ดีจะไปถอยรถป้ายแดงทั้งที่แม่ยังป่วยอยู่ทั้งที่พ่อก็ป่วยติดจากแม่แล้วอ่ะ
ครับ
พ่อเริ่มหางานไม่ได้แล้วอ่ะลูกชายคนโตพี่ชายคนโตเราตกจากงานเราเราตกงานแล้วอ่ะ
อืม อืม
แต่ปรากฏว่าหัวหน้าครอบครัวคุณพ่อเราอย่างเงี้ย
อืม
รัฐบาลเนี่ยออกรถป้ายแดงอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เนี่ยมันมันเรียกว่า ถ้าพูดตรงๆคือประชาชนรู้สึกว่าไม่มีสามัญสำนึกกับการตัดสินใจแบบนี้
อืม มันเลยกลายเป็นทำให้เกิดความไม่พอใจขึ้นมาในในโซเชียลอย่างสูงเลยเพราะว่าในท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้คือกลายเป็นว่าคุณไปทำอะไรก็ไม่รู้ในที่ไม่เหมาะสม
นะครับ ครับ
อืมอืมอืม
คืออย่างนี้คุณเอกพัฒน์คือผมใช้คำว่าสามัญสำนึกเนี่ยเพราะว่าไง
ครับ
คือจริงๆเรื่องนี้มันไม่ต้องคิดกันกันเยอะเลยฮะ
ครับ
สมมุติว่าถ้าเกิดผมเนี่ย ได้รับวาระการประชุมที่จะซื้อเรือยกพลขึ้นบกเนี่ย
ครับ
แล้วเข้าใจว่ากองทัพเรือนะครับชี้แจงว่าจีนกรุณาที่จะขายให้
ครับ
ผมก็อยากจะถามกองทัพว่าไอ้ความกรุณาแบบนี้ที่มันไม่เหมาะสมกับเหตุอย่างเงี้ย
อืม
ปฏิเสธความกรุณาแบบนี้ไปบ้างก็ได้
ครับ
นะฮะ
ครับครับ
ไอ้เรื่องนี้คือเรื่องที่ผมว่า มันผมใช้คำว่าสามัญสำนึกเลยอ่ะคือถ้ามีลูกน้องหรือผู้ใต้บัญชาชงเรื่องนี้ขึ้นมาผมต้องปฏิเสธทันทีอ่ะ
ครับ อืมอืม
ไม่ใช่ต้องรอให้กระแสสังคมมาสะท้อนแล้วถึงจะมาถอนแบบนี้นะครับแต่ก็ยังดีแต่ผมหวังว่ารัฐบาลจะเอากรณีนี้เป็นบทเรียนแล้วก็
ครับครับ
ประชาชนต้องเฝ้าติดตามเรื่องการโอนงบปีหกสามแล้วก็งบประมาณในปีหกสี่แน่ๆเพราะนี่คือสัญญาณที่บอกแล้วว่างบประมาณปีหกสี่
ครับครับคุณวิโรจน์ครับ อืม
รัฐบาลยังอยู่ในกรอบความคิดเดิม
ครับ
ที่ ไม่ตอบสนองต่อความจำเป็นทางด้านความมั่นคงด้านสาธารณสุขและยังให้ความสำคัญกับการจัดซื้ออาวุธซึ่งเป็นแผนเดิมยังไม่ยอม
อืม ครับ เปลี่ยน
คือที่ผมแซวฮะคือรัฐไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
อืม
วันนี้โควิดมาก็ยังจะซื้อเรือยกพลขึ้นบกตามแผน
ครับ
คือแผนมันต้องปรับได้แล้ววันนี้
คือผมได้รับรายงานข่าวล่าสุดมาคุณวิโรจน์ฮะหลังจากช่วงที่เราคุยกันเนี่ยรายงานบอกว่าเรือที่เราคุยกันเนี่ยเรือยกพลขึ้นบกนี่นะฮะซื้อแล้ว ซื้อพร้อมกับเซ็ตของเรือดำน้ำตั้งแต่ปีที่แล้วปีก่อนนู้นแล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่มีประเด็นข่าวมีเรื่องขึ้นมาเนี่ยคือกองทัพเรือเนี่ยเขาเสนอไปว่าเดี๋ยวโอเคหลังจากโควิดซาปุ๊บจะขอให้ท่านนายกพิจารณาว่าการจะส่งคนไปเรียนส่งคนไปฝึกส่งคนไปเรียนรู้นะที่ประเทศจีนเป็นประเด็นนี้มากกว่าคือเรือซื้อไปเสร็จแล้วแต่เหมือนกับว่ารายงานข่าวที่ออกมาเนี่ยมันเป็นเป็นประเด็นไปเล่นที่ว่าโอเคเราเพิ่งซื้อแต่จริงๆคือซื้อแล้ว
ครับ ครับ
อ่า
คือคืออย่างนี้ฮะ
ครับ
คือถ้าซื้อแล้วแต่ยังไม่ส่งมอบเนี่ยควรเจรจาเพื่อเพื่อขอเลื่อนไปก่อนด้วยซ้ำไปเรื่องการเลื่อน
อ๋อ ครับ
ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยทำนะคุณเอกพัฒน์
อ๋อ
ในปีที่เราวิกฤตเจอวิกฤตต้มยำกุ้งปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเนี่ย
ครับ
ณวันนั้นเนี่ยรัฐบาลไทยได้เจรจาซื้อเครื่องบินรบ เอฟ สิบแปด จากสหรัฐอเมริกามาแล้วมีการจ่ายมัดจำไปแล้วแต่พอเจอวิกฤตต้มยำกุ้ง
อ๋อ ครับครับ ครับ
รัฐบาลรู้ครับว่าจะต้องกู้เงินมาเนี่ยเพื่อเยียวยาสถานการณ์เศรษฐกิจแน่ๆรัฐบาลก็ตัดสินใจไปเจรจากับอเมริกาครับ
อืม ครับ อืม
ที่จะยุติการซื้อส่วนเงินที่มัดจำไปแล้วก็ให้ไปซื้ออย่างอื่น ผมว่ามันอยู่ที่การเจรจา
อืม ครับอืม
คือณวันนี้เนี่ยผมคิดว่า รัฐบาลจะต้องคิดแล้วแหละว่าเรื่องงบอาวุธเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะครับ
อืมอืม
ต้องระมัดระวังจริงๆนะครับผมคิดอย่างนี้นี่คือผมพูดด้วยความเป็นห่วงของความเป็นห่วงรัฐบาลนะแล้วพูดถึง
ครับ คือ ครับ
คือต้องการให้รัฐบาลมีเสถียรภาพนะครับถ้าเกิดรัฐบาลขาดเสถียรภาพในช่วงนี้เนี่ย
อืมอืม อืม
ความไว้วางใจของประชาชนเนี่ยแล้วก็ความเชื่อมั่นของประชาชนก็จะไม่มีถูกไหมฮะ
ครับ
คือถ้าเกิดอะไรที่รัฐบาล
คือมันอืม ครับ
คิดได้แล้วก็ ตระหนักได้อีกสักนิดนึงอ่ะผมว่าผมอยากให้รัฐบาลคิดอีกสักนิดนึงและล่าสุดตั้งเกินว่าอาจจะอาจจะก่อนที่คุณเอกพัฒน์ได้ข่าวคือผมไปนั่งอ่านข่าวที่ท่าน
อืม อืม ครับ
ทางกองทัพเรือ ชี้แจงมาว่าทางจีนกรุณาขายให้อย่างเงี้ย
อืม
คือ มันมันมันความกรุณาแบบนี้มันท่านปฏิเสธหรือเลื่อนไปก่อน
ณเวลานี้นะอ่าใช่
ผมคิดว่าตอนนี้นะฮะแม้กระทั่งเรือดำน้ำลำที่สองลำที่สามที่อนุมัติผ่านงบประมาณปีหกสามไปนะครับ
ครับ
ผมวิงวอนเลยนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับผมว่าไม่รู้มันอะไรมันจะบรรลุเจรจาและซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะซื้อไปแล้วก็ได้นะครับ
อืม ครับ
อาจจะซื้อไปแล้วก็ได้นะครับแต่
อืม อืม
ไอ้ลำที่สองลำที่สามเนี่ยเราเจรจาได้ไหมเลื่อนออกไปก่อนได้ไหมหรือ
อืม อืม
ขอสักสองลำได้ไหมไอ้ลำที่สามไม่เอาแล้วหรือสองสามเนี่ยขอแคนเซิลเลยได้ไหม
ครับ อืมอืม
แล้วเอาเงินเนี่ยเราอาจจะเอาไปทำอย่างอื่นก่อนได้ไหม
ครับ
อย่าลืมนะครับคุณเอกพัฒน์ถ้าเราจำข่าวว่าทหารเรือกลับจากอู่ฮั่นเนี่ย
ครับ
แสดงว่าอะไรฮะพื้นที่ส่วนหนึ่งในการต่อเรือดำน้ำคือที่เมืองอู่ฮั่น
ใช่
และผมเชื่อด้วยว่าณวันนี้อู่ฮั่นยังสถานการณ์กลับมาไม่สู่ปกติแน่นอนถูกไหมครับ
อืม อืมใช่ใช่
งั้นการส่งมอบเรือดำน้ำที่จะเป็นไปตามเฟสตามแผนผมเชื่อว่าเป็นไปได้ยาก
อืม
จังหวะนี้รัฐบาลควรเจรจาเรื่องเรือดำน้ำ สองหมื่นสองพัน กว่าล้านเนี่ยนะครับ
อืมอืมอืมซึ่งมันมีช่องทางทำได้มันมีช่องทางทำได้ใช่ไหมฮะในการเจรจาว่าเอ้ยเดี๋ยวขอคืนลำนี้ด้วยเรามีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินเดี๋ยวเดี๋ยวขอคืนก่อนอ่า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 
แล้ว ครับ ครับยืดไปก่อน เอาผมตั้งคำถามอ่ะเหมือนอยู่ดีคุณเอกพัฒน์วันนี้ครอบครัวคุณแม่ป่วยคุณพ่อป่วย
ครับ ครับ
อยู่ดีเพิ่งเจรจาไปซื้อ รถป้ายแดงมาทำไงมัดจำไป สองหมื่น บาท
ครับ
ทำไงผมต้องไปที่ศูนย์แหละ
อ่า บอกขอก่อน
คุณคุณเอกคุณเอกพัฒน์จะมาบอกผมเหรอบอกว่าวิโรจน์ก็มัดจำไปแล้ว
อ่า
สองหมื่น ยังไงก็ต้องผ่อนแหละแต่พ่อป่วยอยู่นะ
อืม ครับ
ผมบอกไม่ สองหมื่น ให้เขายึดไปเถอะเราอย่าเอาหนี้มาแบก
ครับ
ไอ้รถป้ายแดงมันไม่จำเป็นเท่ากับชีวิตของคนในครอบครัวเราแล้วณวินาทีนี้
อืม อืม อืม
ถูกไหมครับ
ครับ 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 ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจอืม
คือตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า ไอ้จะซื้อมาก่อนหรือจะซื้อมาทีหลังเนี่ยผมคิดว่าตราบใดถ้ายังไม่มีการส่งมอบ
ครับ
ผมคิดว่าควรเจรจาทั้งหมด
อืม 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 อืม
นะครับ
ครับ ก็ถ้า
ควรเจรจาทั้งหมดเลย
ครับ ถ้ารัฐบาลฟังเราอยู่ เขาก็คงอาจจะนำไปคิดบ้าง ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
คืออย่างนี้คุณเอกพัฒน์ผมผมผมฝากเลยนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่ผมฝันนะครับแล้วก็เดี๋ยวงบประมาณปีหกสี่กำลังจะเข้า
<laughs> ครับ เอ่อ ครับ อ่า
โดยธรรมชาติในสถานการณ์ปกติ
ครับ
งบปีหกสี่คืองบปีที่กำลังจะเข้าจะเอางบปีที่แล้วมาปรับบวกลบบวกลบกันนิดๆหน่อยๆแต่ณวันนี้ผม
อืมอืม ครับ
ส่งสัญญาณนี้ครับว่าสถานการณ์มันผิดปกติแล้วสถานการณ์โรคระบาดคือโควิด สิบเก้า
ครับ
ผมคิดว่าจะเอางบปีหกสามมาบวกบวกลบลบปรับนั้นปรับนี่นิดหน่อยเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วเสนอเป็นงบปีหกสี่ผมคิดว่าถ้าทำอย่างนี้ผมกังวลว่า
ไม่ทัน
จะไม่ผ่านในวาระที่หนึ่ง
อืม
ผมฝันอย่างนี้ครับกลาโหมซึ่งเอาโควต้างบผูกพันไปเยอะที่สุด
อืม
ต้องไม่มีงบผูกพันเลยณวันนี้
อ๋อ ครับ
วันนี้โควิด สิบเก้า มีแนวโน้มจะลากยาวคำว่าลากยาวก็คือว่าจะมีคนป่วยเนี่ยนะครับเพิ่มทยอยเพิ่มขึ้นและรัฐบาลพยายามที่จะเขาเรียก flatten the curve คือกดให้กราฟของผู้ติดเชื้อต่ำลงใช่ไหมเพื่อไม่ให้มันเกินศักยภาพของระบบสาธารณสุขไทยใช่ไหมอย่างนั้นการติดต่อมันจะมันคือมันคือมันจะมันคือมันจะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ไม่ให้มันสูง อืมอืม ครับ ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ตามเป้าหมายของรัฐบาลซึ่งผมเห็นด้วยนะแต่สภาสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยเราถามว่าเราถ้าเราคิดถึงประเทศไทยคือครอบครัวใหญ่
อืม อืม
เราควรเอาเงินเนี่ยไปก่อหนี้ผูกพันอะไรไว้เยอะแยะไหมไม่ใช่ไหม
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมฝันนะครับที่ผมจดโอยไว้เนี่ยนะครับหนึ่งคือผมไม่ผมไม่คาดหวังว่าจะเห็นงบผูกพันกลาโหมเยอะจริงๆควรจะไม่มีเลยในงบหกสี่นี่ผมบอกกันบ้านรัฐบาลไปก่อนเลยนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
สองผมคิดว่าถ้าเราห่วงเรื่องความมั่นคงงบความมั่นคงควรจะเปลี่ยนจากความมั่นคงทางการทหารเป็นความมั่นคง
ทางสาธารณสุขนะ
ทางด้านสาธารณสุข
อืม
วันนี้เรารบกับไวรัสครับ
ครับ
วันนี้ บี อาร์ เอ็น ประกาศยุติการยิง ไอเอส
อืม
ขบวนการ ไอ เอส ยุติการก่อการร้ายเพราะไวรัสโควิด สิบเก้า
ครับ
ถูกไหมครับดังนั้นวันนี้ภัยแห่งความมั่นคงไม่ใช่ความมั่นคงทางการทหารแต่เป็นความมั่นคงทางด้านการสาธารณสุข
ครับ ครับ
วันนี้เราควรต้องการเห็นงบตรงนี้มาที่ตรงนี้มาที่ที่ที่ทางสาธารณสุขให้มากที่สุด
อืม อืม อืม
สัมมนาอีเวนต์ฝึกอบรม
อืม ดูงาน
เดินทางไปต่างประเทศ
อ่า
ประชาสัมพันธ์ ปฏิบัติการจิตวิทยา
ครับ
งานมหกรรมต่างๆ
อืม
อย่าให้เห็นนะฮะ
ครับ
อย่าให้เห็นเชียวนะฮะเพราะถ้าเกิดงบประมาณเหล่านี้คือคุณกำลังจะเอาคนไปรวมกันถูกไหม
ใช่
และการเอาคนไปรวมกันเนี่ยก็เสี่ยงที่จะติดเชื้อจริงไหม
ครับ
ดังนั้น
อืม
อย่าให้เห็นผมบอกการบ้านเลยอ่ะบอกข้อสอบเลยอ่ะ
ครับ
อีเวนต์มหกรรมปฏิบัติการจิตวิทยาประชาสัมพันธ์อะไรที่เกินจำเป็นอ่ะไอ้ประชาสัมพันธ์ยังพอมีได้บ้าง
ครับ ครับ
แต่ไอ้พวกงานมหกรรมงานนิทรรศการที่คนเอาคนมารวมกันเยอะเนี่ยอย่าให้เห็นในงบปีหกสี่และสุดท้ายที่เราอยากเห็นคืออย่างนี้ครับเราอยากเห็นงบที่ลงทุนในสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์นะครับเครื่องมือต่างๆแม้ว่าอุปกรณ์เหล่านี้ที่เราจัดซื้อมา
อืม อ๋อ ครับ อืม
เราผ่านพ้นวิกฤตไปแล้วมันไม่เสียหายนะครับเครื่องช่วยหายใจ
ครับ
มันจะเป็นอุปกรณ์ที่เรายกระดับคุณภาพและมาตรฐานของสาธารณสุขของประเทศไทยขึ้นมาณวันนี้เครื่องช่วยหายใจก็ใช่ว่าเราจะมีเหลือเฟือถูกไหมครับก็แทบจะมีกันแบบ
อืม ใช่ ไม่
จำกัดจำเขี่ยพอใช้อยู่แล้ว
อ่าใช่ ครับ อืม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 
นะฮะ นี่เขาฝากไว้เลยและที่สำคัญครับคุณคุณเรื่องนี้ผมพูดไม่ได้ผมต้องบอกเลยฮะสุดท้ายเรื่องจากคนป่วยโควิด
ครับ
สิบเก้า
ครับ
ส่วนใหญ่จะไม่ได้นอนโรงพยาบาลแต่มีสิทธิ์เป็นผู้ที่จะแพร่เชื้อต่อเพราะเตียงโรงพยาบาลสุดท้ายเราจะไม่พออยู่แล้วจริงไหมเพราะ แปดสิบ
ใช่
อาการจะอาการไม่มาก
ครับ
อาจจะถูกส่งมาให้กักตัวเองแล้วก็ กินยาที่บ้านถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
มันมีงบประมาณตรงนี้ในการดูแลเขาอะว่าจะทำให้เขาจะมั่นใจได้ไงว่าจะมีระบบในการตรวจติดตามเขาว่าอาการเขาดีขึ้นไหม
อืม
มีระบบในการส่งอาหารหรือ delivery ให้กับคนที่เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือเปล่า
ครับ
หรือ กรณีที่เรา ตรวจติดตามอาการเขาแล้วแล้วพบว่าอาการหนักขึ้นเนี่ย
จะทำยังไง
จะมีระบบในการเอารถพยาบาลไปรับเขาพร้อมชุด
อืม
พี พี อี โดยเจ้าหน้าที่ที่มีความพร้อมไปรับเขามารักษาได้อย่างไรเพราะเขาจะไม่อยู่ในสภาพที่ขึ้นรถเมล์ไปหาหมอได้แล้วนะครับถูกไหมครับอาการที่เริ่มหนักขึ้น
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับ
วันนี้รัฐบาลผมอยากเห็นงบหกสี่ที่สะท้อนถึงกระบวนการตรงนี้ด้วยนะครับ
อืม ครับทีนี้พูดถึงเรื่องงบคุณวิโรจน์มันมันมีอย่างนี้ตอนนี้มันเริ่มมีคือทุกโอเคหลายคนเริ่มเสนอแล้วแหละว่าเราควรต้องมีการดึงงบประมาณมาใช้แล้วงบประมาณที่ไม่จำเป็นอันไหนตัดได้ตัดมาและเอามาใช้ในการแก้ปัญหาโควิดทีนี้มันเริ่มมีมีสองกระแสคือหนึ่งว่าเอางบหกสามก่อนที่เพิ่งผ่านไปนี่แหละอันไหนงบที่ไม่จำเป็นแต่ละกระทรวงดึงมา
ครับ ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ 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 มาเป็นกองกลางไว้แล้วแก้แก้ปัญหานะแต่มันก็มีบางข้อเสนอบอกหกสามอ่านไม่ทันเอาหกสี่เลยคิดหกสี่ไว้ล่วงหน้าเลยเพื่อใช้ในการเตรียมหลังจากที่โควิดมันซาไปแล้วแล้วเราอาจจะต้องแก้ปัญหาซึ่งถ้ามันหนักจริงๆเนี่ยมันเป็น worst case จริงๆเนี่ยเราอาจต้องกู้ยืมเงินเนี่ยมันจะได้เตรียมการทันคุณวิโรจน์มองประเด็นเดียวกันไหม
อ๋อ
ว่า
คือเรื่องการกู้เงินเนี่ยพรรคก้าวไกลไม่มีปัญหานะครับคุณจากคุณเอกพัฒน์
ครับ ครับ
แต่อย่างนี้ครับที่เราเสนอไปล่าสุดคือเราเสนอให้เกลี่ยก่อนกู้
อ่าเกลี่ยก่อน
คืองบหกสามเนี่ยนะครับเกลี่ยก่อน
โอเค อ่า
คือให้โอนมาก่อนและเราไม่เห็นด้วยกับการเกลี่ยแบบร้อยละสิบแบบแบบแบบปูพรมด้วยนะครับ
ครับ อ๋อ โอเคโอเคครับ
คืออย่างนี้ หลายกระทรวงเขามีงานที่เขาจำเป็น
อืม
ถ้าอยู่ดี เขาเรียกว่าอะไรฮะเหมือนเราเราเตรียมเงินไว้พอดีอ่ะ
อืม
หนึ่งร้อยบาทอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเกิดถูกชักออกมาสิบบาทเก้าสิบบาทนี่มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ
เออมันก็ทำต่อไม่ได้อ่า ครับ
เออเหมือนกันอยู่ดีคุณคุณคุณเอกพัฒน์จะไปสร้างบ้านหลังหนึ่งอ่ะ
ครับ
ปรากฏเขาคิดว่าหนึ่งล้านบาทอ่ะอยู่ดีผมบอกผมดึงเงินคุณเอกพัฒน์มาหนึ่งแสนไอ้เก้าแสนบาทมันสร้างบ้านหลังนั้นไม่ได้แล้วนะจริงนะฮะ
อ่าใช่ใช่
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พรรคอนาพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับแล้วก็พรรคอนาคตใหม่เดิมที่ถูกยุบไปเนี่ย
ครับ
ในกรรมการกรรมาธิการงบประมาณ
ครับ
เจ็ดท่านเนี่ยที่ได้หารือกันซึ่งวันนี้เราตั้งทีมแล้ว
อ๋อ
เราได้หารือกันแล้วว่า
ครับ
เราเสนอแนวคิดคืองบประมาณฐานศูนย์หรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า zero based budgeting
อ๋อ
คือวันนี้สำนักงบกับกรมบัญชีกลางเอาแต่ละรายการของกระทรวงต่างๆหน่วยรับงบประมาณมาดูเลยฮะ
ครับ
กิจกรรมไหนที่ไม่จำเป็นอีกแล้วให้ตัดทั้งโครงการเลย
โอ้โห
ไม่ให้เลยแม้แต่บาทเดียว
ครับ
โยกมาที่ส่วนกลางเพื่อเอามาใช้รับมือกับโควิด สิบเก้า
อืมอืม
งบประมาณไหนของกระทรวงอย่างเช่นพัฒนากระทรวงหลายกระทรวงที่ยังมีความจำเป็น
ครับ
นะครับ นะกระทรวงพมเนี่ยนะครับ ที่เกี่ยวกับความมั่นคงของมนุษย์อย่างเงี้ยเขามีหลายโครงการที่จำเป็น
ครับ อืม
ไม่ตัดเลยแม้แต่บาทเดียว ใช่ไหม
อืมอืม
หรือมาตรการที่ต้องไปช่วยดูแล เอส เอ็ม อี
ครับ
นะครับ
อืม
ไม่ตัดเลยแม้แต่บาทเดียว
อ๋อ
แต่ งบประมาณอีเวนต์งบประมาณจัดงานมหกรรม
เออ ดูงงดูงานอะไรเนี่ยนะอ่า
ใดๆทั้งปวง ไม่ต้อง สิบเปอร์เซ็นต์เอามาทั้งก้อนเลย
ครับ โอเค
เห็นด้วยไหมฮะคุณเอกพัฒน์นึกภาพไหม
อ่าอ่าอ่า
อยู่ดีคุณยังจะจัดงานอีเวนต์อีกเหรอคณยังจะจัดงานฝึกอบรมอีกเหรอ
คือยังไงมันุใช้ไม่ได้อยู่แล้ว อ่าอ่า
มันจัดไม่ได้อยู่แล้วคุณจะตัด
ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไม
ครับ
เอามาเลยมียี่สิบล้านก็เอามายี่สิบล้านมีสิบเอ็ดล้านก็เอามาสิบเอ็ดล้าน
อืม อืมอืม
ไม่ต้องตัด สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าจะได้งบประมาณที่เต็มที่มากกว่าแล้วรีดให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะกู้
ครับ อืม ครับครับครับ
นะครับ
อืมเมื่อวานเมื่อวานได้
นี่คือวิธีคิดของเรานะครับ
ครับเมื่อวานได้ฟังข้อมูลบางส่วนจากคุณไหมสิริกัญญาผมว่าเออก็ก็น่าสนใจเพราะว่าคุณไหมบอกว่าเอาจริงๆในประเทศหลายประเทศเนี่ยเขาดึงงบจาก จี ดี พี มาขนาดดึงจาก จี ดี พี มาเนี่ยยังแทบจะแก้ปัญหาไม่พอเลยทีนี้พอมาดูใน จี ดี พี ไทยเราเนี่ย โอ้โหมันมันมันก็เยอะอยู่แต่ถ้า คุยกันถึงเรื่องงบงบประมาณอย่างเดียวที่ถ้าเราจะทำจากที่คุณวิโรจน์ว่าเนี่ยเอาจริงๆมันก็ยังเทียบเท่าไม่ได้เลยกับงบที่ที่เรามีเนี่ยซึ่งมันเขาเรียกอะไรมันมันน้อยมากจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้น รัฐบาลควรจะรีบทำเลยมันมันมันปล่อยช้าไม่ได้แล้ว เออผมผมฟังแล้วเออน่าสนใจดีครับ
คือคือการออกพรกโอนเงินนี่รัฐบาลทำในตาม ทำทำไปได้อำนาจของรัฐบาลได้เลยอยู่แล้วนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ในส่วนของการออกพระราชบัญญัติเนี่ยในการที่จะ
ครับ
งบประมาณเพิ่มเติมงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมเนี่ยจริงๆก็ ผมว่าสสทุกพรรคพร้อมที่จะให้ความร่วมมืออยู่แล้วจริงๆจะออกพระราชกำหนดก่อนก็ยังทำได้นะครับ
อืมอืมครับแล้วตอนครับ
แล้วก็ในส่วนของการกู้เงินนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลนะครับยังไงเนี่ยต้องกู้แน่ๆนะครับ
อืม อืมอืม
แล้วแล้วจะไม่กู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องกู้มาเตรียมรับมือเพราะว่าการสู้ศึกโควิดครั้งนี้เนี่ย
มันยาวแน่นอนอืม
เออคือเราประเมินก็ว่ามันไม่ได้จบเร็วแบบสามเดือนหกเดือนแน่ๆครับ
ครับ
คือกว่าจะฟื้นเนี่ยผมคิดว่าอย่างต่ำๆสิบแปดเดือนนะครับนะครับ
โอ้ ครับ
หรือไม่ก็อาจจะยี่สิบสี่เดือนนะครับคือ
แล้วครับ โอ้โห
คือเราคงต้องยื้อให้ผู้ป่วยมีไม่มากจนเกินกว่าจำนวนเตียงและศักยภาพของระบบสาธารณสุขไทยใช่ไหมครับ
อืมอืม
เพื่อเรารอวัคซีนและรอให้การผลิตยาเนี่ยมีมากเพียงพอ
ครับ
คราวนี้พอคนป่วยเรามากขึ้น
อืม
การหายป่วยมีเพิ่มมากขึ้น
อืม
มันจะเกิดภูมิคุ้มกันเองคือภูมิคุ้มกันตนเองตามธรรมชาติที่เรียกว่า herd immunity
อืมอืม
แต่ณวันนี้เราต้องรักษาไว้คือตอนนี้ภารกิจของรัฐบาลมีสามอย่าง
ครับ
หนึ่งคือ ควบคุมการระบาดไม่ให้มากเกินไปจนเกินกว่าขีดความสามารถทางสาธารณสุข
อ่าใช่ ครับ อืม
ไทยจะทำได้คือหมอไทยเก่งอยู่แล้วครับแต่เรากลัวว่าเครื่องไม้เครื่องมือเราจะมีไม่พอรับกับคนไข้จำนวนมากนะครับ
ครับ ไม่พอ อืม ครับ
สองระหว่างเดียวกันเนี่ยควบคุมไม่พอต้องเพิ่มศักยภาพทางสาธารณสุขด้วยเครื่องช่วยหายใจโรงพยาบาลสนาม
อืม อืม
อย่างเงี้ยผมอยากเห็นในงบปีหกสี่
ครับ
ใช่ไหมเครื่องผลิตออกซิเจน
อืม
หรือการจัดจ้างพลเรือนอาสาสาธารณสุขอย่างเนี้ยเพื่อมาช่วยแพทย์และพยาบาลให้เพียงพอ
ครับ
และก็มาดูแลผู้ป่วยที่กักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยผมต้องการเห็นระบบตรงนี้
ครับ
และสุดท้ายก็คือผมพูดประเด็นที่สอง สามคือพยุงเศรษฐกิจ
อ๋อ
เยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม อี นี่มีการจ้างงานถึงถ้าผมจำไม่ผิดระดับ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ล้านคนทั่วประเทศนะครับ
โอ้โห
และต้องยอมรับว่า เอส เอ็ม อี ไม่ได้มีสายป่านยาวขนาด
ใช่ใช่
ผมว่าเกินสองเดือนก็แย่แล้วอ่ะ เอสเอ็ม
ใช่ใช่ใช่
อี อ่ะ
ครับ
ผมว่า
อืม
รัฐบาลต้องดูแลตรงนี้
อืม
เพื่อรักษาอัตราการมีงานทำให้ได้แล้วก็ดูแล
อืม
เอส เอ็ม อี ให้ได้นะครับรวมทั้งผู้ประกอบการรายใหญ่หลายคนก็อาจจะต้องรับได้รับการดูแลเพื่อให้เศรษฐกิจมันไปได้อย่างนั้นสามส่วนที่ต้องการเห็นคือควบคุมการระบาด
ครับ ใช่ อืม
ยกระดับขีดความสามารถทางสาธารณสุข
อืม และพยุงเศรษฐกิจ
และเยียวยา
อืม
และพยุงเศรษฐกิจนี่คือสามภารกิจหลักที่รัฐบาลต้องทำ
อืม ครับ เออใน
ไม่ใช่ซื้ออาวุธ
<laughs> ในในช่วงนี้คือด้วยความที่สภาปิดหนึ่งแหละ ในส่วนของสสเนี่ยทั้งพรรครัฐบาลทั้งพรรคฝ่ายค้านได้ได้ทำงานร่วมกันในการแก้ปัญหาเรื่องนี้มาไหมคุณวิโรจน์ การร่วมมือกันเนี่ยมีมีอะไรบ้างไหม
จริงๆ ผมคิดว่าอย่างนี้ครับตอนนี้เนี่ยกับภายในพรรคก้าวไกลเนี่ยเราก็หารือกันครับก็มีก็สักครู่ก่อนคุยกับคุณเอกพัฒน์ก็ประชุมกันอยู่เลยครับนะครับก็ประชุมออนไลน์นะครับประชุมออนไลน์ส่วนพรรคร่วมฝ่ายค้านเข้าใจว่าก็มีการนัดหมายกันนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ อืมอืม
เป็นระยะระยะก็อาจจะประชุมออนไลน์หรือไม่ก็ส่งตัวแทนไปประชุมแบบห่างๆกันอย่างเงี้ยครับบ้างนะครับแต่เน้นจะเน้นออนไลน์เป็นหลักนะครับเพราะว่ามันปลอดภัยที่สุดใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับ อืม ครับอืม
ส่วนกับรัฐบาลเนี่ยจริงๆผมคิดว่าเราพร้อมนะครับถ้ารัฐบาลต้องการความคิดเห็นจากพวกเรานะครับและจริงพวกเราก็พยายามที่จะนำเสนอแนวคิดในการโอนงบประมาณมาโดยตลอดคุณเอกพัฒน์ถ้าติดตามก็จะรู้ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
ว่าเราเสนอว่างบประมาณที่โอนได้ทั้งหมดน่าจะอยู่ระดับสัก แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนล้าน
ใช่
เฉพาะกลาโหมก็อาจจะได้สัก หกหมื่น ล้าน
อืม
ซึ่งวันนี้พอ ผมว่าตัวเลขที่รัฐบาลจะโอนก็น่าจะใกล้เคียงกับที่เราประเมินนะครับ
อืมอืม
นะครับ
ครับทิ้ง
แต่เราเสนอว่าเราไม่อยากให้ประเมินแบบ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ เราเราเราเสนอว่าคุณทำ zero based budgeting คือคุณเอามาดูทีละโครงการโครงการไหนไม่จำเป็น
ก็เอาตัดไปเลย
โยกมาทั้งก้อนโครงการไหนที่ยังจำเป็นอยู่อย่าไปโยกเขา
อืม
และ zero based budgeting ผมฝากคำนี้เลยนะ
ครับ
งบประมาณฐานศูนย์รัฐบาลต้องเอามาเป็นหลักคิดในการจัดทำงบปีหกสี่
อืม
ไม่ใช่เอางบปีหกสามมาบวกบวกลบลบไม่เอานะครับผมบอกแล้วนะไม่งั้นวาระหนึ่ง
ครับ ครับ
ผมยกมือให้ผ่านไม่ได้นะฮะ
อืมอืมโอเค
นี่นี่ยืนยันเลยนะครับ
ครับ ทิ้งท้ายนี้คุณวิโรจน์ฮะจากกระแสที่เกิดขึ้นย้อนกลับไปเรื่องที่เราคุยกันเนี่ยเรื่องของการซื้อเรืออะไรเนี่ยซึ่งมันทำให้เกิดปฏิกิริยามากมายเนี่ยจากกระแสที่เกิดขึ้นมันเป็นการสะท้อนหรือเปล่าว่า ท้ายที่สุดประชาชนเองเนี่ยก็มีสิทธิ์มีเสียงดังเหมือนกันดังพอที่จะทำให้รัฐบาลฉุกคิดได้ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญหรือเปล่าคุณวิโรจน์ในเวลานี้ว่าเฮ้ยถ้าประชาชนเขาไม่พอใจขึ้นมาจริงคุณก็ทำงานยากนะรัฐบาลนะคุณต้องระวังไว้ด้วยนะคิดเยอะๆนะ
ผมอย่างนี้ฮะ
ครับ
คือเรื่องนี้ผมไม่อยากให้รัฐบาลมองประชาชนเป็นปฏิปักษ์นะครับ
ครับ
คือต้องมองว่าการที่เขาตำหนิรัฐบาลเพราะเขายังรู้สึกว่ารัฐบาลยังคงเป็นความหวังให้กับเขาได้
อืม
และ อะไรก็ตามที่รัฐบาลทำดีเขาก็ให้กำลังใจอย่างเช่นเรื่องของการจัดระบบในการส่งหน้ากากอนามัยใหม่ให้ที่ให้กระทรวงสาธารณสุขกับมหาดไทยก่อนเพื่อให้เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและก็อสมได้มีหน้ากากใช้ก่อนก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากประชาชนใช่ไหม
ครับ ครับ อืมอืมอืม
เพราะเขารู้สึกว่ารัฐบาลเป็นเป็นเป็นความหวังเป็นที่พึ่งของเขา
ครับ
แต่พอข่าววันนี้เขารู้สึกว่า ไม่ถูกทางแล้ว
อืม
เขาก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะสะท้อน สิ่งที่เขาไม่พอใจเพื่อให้รัฐบาลเกิดความตระหนักซึ่งวันนี้ก็ขอบพระคุณที่รัฐบาลก็ตระหนักถูกไหมฮะ
ครับ อืมอืม
แต่ผมคิดว่าอยากให้รัฐบาลรับนี้เป็นบทเรียน
ครับ
และมองให้เป็นเชิงบวกว่าเพราะประชาชนยังหวังพึ่งคุณอยู่ ยังคงเหลือความไว้วางใจให้คุณอยู่
อืม อืม
เขาถึงติติงคุณแต่ถ้าเกิดเขาสิ้นหวังกับคุณแล้ว
ครับ
เขาไม่ติติงคุณหรอกครับเขาจะรู้สึกว่าเขาจะมองคุณเป็นอากาศธาตุแต่วันนี้การที่เขามาคอมเมนต์คุณ
ครับ ครับ
มาต่อว่าคุณบ้าง ผมว่าคุณต้องรับฟังผมเชื่อด้วยนะว่าวันนี้ถามว่าทุกคนอยากจะเดินขบวนขับไล่รัฐบาลไหมไม่นะ
อืม ครับ
วันนี้เขา ทุกคนเขาหวังให้กำลังใจรัฐบาลเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ให้ได้
อืม
เพราะต่อให้ผมจะอยู่ฝ่ายค้านถ้ารัฐบาลล้มเหลว
เราก็แย่เหมือนกัน
ผมได้รับผลกระทบด้วย
อืม
เราก็แย่ไปด้วยแต่วันนี้
ครับ
คันว่า รัฐบาลทำอะไรในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่เหมาะสมมันมันผิดกาลเทศะ
เราก็ต้องพูด อืม
จะให้เราไม่พูดอะไรนอนคดไม่รู้นอนคูไม่เห็นเราทำไม่ได้จริงไหมฮะเพราะเราคือประชาชนจริงไหมเราคือเจ้าของเงินภาษี
อืม ครับ อืม อืมอืม
ผมว่ารัฐบาลก็ต้องรับเรื่องนี้เป็นบทเรียนแล้วมอง มองมองผมมองประชาชนมองคุณเอกพัฒน์มองสื่อมวลชน
อืม ครับ
ที่สะท้อนเรื่องนี้ในเชิงบวกและก็กลับไปแก้ปัญหาปรับท่าทีตนเองจะดีที่สุดครับ
ครับ ครับรวมถึงกองทัพด้วยใช่ไหมฮะ กองทัพก็ต้องมองเช่นเช่นเดียวกัน
ผมว่ากองทัพผม ผมว่าต้องรับเป็นบทเรียนอ่ะแล้วผมผมผมเอาง่ายๆผมผมบอกโจทย์เลยฮะงบผูกพันกลาโหมผมดูหนักแน่ๆงบจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ผมดูหนักแน่ๆ
ครับ ครับ
คือปกติงบผูกพันกลาโหมก็เยอะที่สุดอยู่แล้ว ถ้าปีนี้ไม่ควรจะมีเลยแม้แต่บาทเดียวผมใช้คำนี้ไปผูกพันกับการสาธารณสุขดีกว่าผูกพันกับ
โอเค
ระบบสาธารณสุขที่กำลังจะสร้างขึ้นผูกพันกับงบ อาร์ แอนด์ ดี ที่จะ ดูแลปัญหาโรคระบาดในระยะยาวเพราะ
ครับ
วันนี้เราแค่ได้รับการรับน้องจากโควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับเราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ย
จะเกิดอะไรขึ้นอีก
เราจะเจอโรคระบาดอะไรอื่นอีกหรือเปล่า
ใช่ใช่
วันนี้เราต้องเตรียมความพร้อมเรื่องของการวิจัยและพัฒนาแล้วนะครับ
ครับ ครับครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณคุณวิโรจน์มากครับที่เสียเวลามาคุยกับเราสละเวลามาคุยกับเราในช่วงนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ